วิธีเอาตัวรอดจากผู้คุมในสควิดเกม ตีสนิทกับผู้คุม
นี่ผู้คุม มีอะไร ฉันว่านะ เรามาเป็นเพื่อนกันไหม มิตรภาพอะมันสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เลยนะเฮ้ย นึกว่ามีอะไร
ติดสินบน
นี่ผู้คุม ฉันอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ ผู้คุมช่วยฉันได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอก
อะ เงิน หือ ไม่เอาหรอก งั้นก็เอาไปอีก ไม่เอา ไม่พอใช่ไหมงั้นเอาไปหมดเลย ไม่ ถ้างั้นฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เฮ้ย ไม่ปฏิเสธยังไงล่ะ เงินเยอะขนาดนั้นใครจะปฏิเสธได้ลง
ให้กำลังใจตัวเอง
ไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราต้องให้กำลังใจตัวเองไว้มากๆ เราทำได้ เราทำได้ เราต้องชนะ เฮ้
บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้โปรดรับฟังคำขอของลูกด้วยเถิด ถ้าลูกรอดพ้นไปจากที่นี่ ลูกจะถวายหัวหมู 99 หัว ไข่ไก่ 999 ฟอง แล้วก็จุดประทัด 9,999 ดอก ช่วยลูกช้างด้วยเถิดนะคะ สาธุเพียง มันบ้าปะวะ พูดอยู่คนเดียว
ขโมยผลงานคนอื่น
อะไรกันนั่นเธอแกะขนมน้ำตาลเสร็จแล้วเหรอ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อันนั้นมันของฉัน ไม่ได้นะ นี่มันขนมน้ำตาลของฉัน ผู้คุมค่ะช่วยด้วยค่ะ คนนี้มันแย่งขนมน้ำตาลฉันไป จัดการมันเลยค่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ตายซะเถอะ
แกล้งป่วย
ผู้คุมฉันสงสัยว่าฉันจะติดโควิดอ่ะ อยู่ดีๆ จมูกฉันก็ไม่ได้กลิ่น ลิ้นฉันก็ไม่รับรส มีไข้ด้วยอ่ะ ฉันขอออกไปหาหมอได้ไหมอ่ะ ฉันขอร้อง ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าแกจะตายแกก็ต้องตายอยู่ที่นี่
ขอความช่วยเหลือ
เธอ ช่วยฉันแกะขนมน้ำตาลหน่อยได้ไหมอ่ะ ถ้าฉันทำหักนะ ฉันต้องตายแน่เลย ได้ของฉันใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรีบไปช่วยเธอนะ ขอบใจมากๆเลยนะ
อ้อนวอน
ผู้คุมปล่อยฉันไปเถอะนะได้โปรดเถอะ ฉันมีพ่อกับแม่ที่ต้องเลี้ยงดู มีหมากับแมวตั้ง50ตัวแน่ ฉันเป็นเสาหลักของครอบครัว ฉันยังไม่อยากตายนะ <laughs> ช่วยฉันทีเถอะ <laughs> ไม่ได้ อ้อนวอนยังไงก็ไม่มีประโยชน์
ตายเป็นตาย
เอาวะ หนีไม่ได้ก็ต้องสู้ ตายเป็นตายเว้ย
ทำบุญ
เราต้องทำบุญใส่ซองผ้าป่าเยอะๆ ผลบุญจะได้หนุนนำเราให้เรารอดพ้นจากสควิดเกมไง นี่ฉันทุ่มหมดตัวเลย ขอให้ลูกช้างรอดด้วยเถิดเพียง
ฆ่าผู้คุม
เราต้องฆ่าผู้คุมด้วยการเอาน้ำผสมยาพิษให้ผู้คุมกิน ผู้คุมฉันเห็นผู้คุมทำงานเหนื่อยๆอ่ะ ฉันเลยเอาน้ำมาให้กิน ลองกินดูสิ ขอบใจนะ ในน้ำมียาพิษ สมน้ำหน้า นี่ขโมยปืนหนีไปซะเลย
หนี
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในเมื่อใครช่วยอะไรเราไม่ได้ เราก็ต้องหนี ผู้คุมปล่อยฉันไปเถอะนั่นแกจะทำอะไรอ่ะ คิดหนีเหรอ สิ่งที่จะออกจากที่นี่ไปได้ มีแค่วิญญาณเท่านั้น ตายซะเถอะ